ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้ทุกคนเรามาอยู่ในแอปของ Catsin นะทุกคนแอปนี้จะเป็นแอปอ่านข่าวแล้วก็อ่านมังงะนั่นเองนะคน ถ้าใครทุกคนชอบหาเงินเข้า wallet นะคนในการอ่านมังงะนะคนผมแนะนำแอปนี้เลยนะคนนี่เลยเนาะมันจะมีมังงะหลายตัวอยู่นะฮะทุกคนตรงนี้เนาะ นี่เลยแล้วก็มีข่าวด้วยนะทุกคนเพื่อสะสมเหรียญนะทุกคนอ่านมังงะเก็บเหรียญก็คือให้เรากดคลิกเข้าไปนะทุกคนนี่เลยเนาะแล้วก็ให้มากดตรงนี้เนาะนี่ อ่านนะทุกคน ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็สามารถอ่านได้นะทุกคนแล้วก็มันจะมีเหรียญตรงนี้นะทุกคนนี่มันหมุนอยู่เนาะตรงนี้ ก็รอมันเต็มนะทุกคนแล้วก็อ่านมังงะไปเรื่อยๆนะทุกคนเพลินๆดีนะทุกคนประมาณนี้เนาะ ไม่อยากอ่านนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมรอให้ เหรียญมันเต็มก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวค่อยกลับไปดูเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องกดรับก็ได้นะทุกคนก็คือ มันเหรียญมันจะสะสมเข้าแอปของเราอัตโนมัติเลยเนาะนี่เลยมันเต็มแล้วนะทุกคน นี่ ก็รอให้เหรียญมันขึ้นนะทุกคน นี่ได้มา5เหรียญนะคนแล้วก็กดกลับได้เลยนะคน กดมาเนาะ เข้าร่วมยกเลิกออกมานะคนปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็จะ เป็นการอ่านข่าวแล้วคนแล้วก็ บรรยายนะคนพวกนี้เนาะ บรรยายความเนาะ ก็สามารถมาเล่นได้นะคนหรือใครจะเอาแอปนี้ไปเชิญเพื่อนนะคนก็สามารถเชิญได้นะคนนี่เลยเนาะตรงนี้คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะคนนี่เราสามารถมาชวนเพื่อนได้นะคนนี่ ตรงนี้เป็นลิงก์ของเรานะคนตรงนี้ก็จะเป็นรหัสคำเชิญนั่นเองนะคนตอนนี้เนาะมันมีกิจกรรมอยู่นะคน นี่ผมเพิ่งเชิญเพื่อนไป8คนเองนะคนก็ได้รับ เหรียญมาก็1คนต่อ 7,000 เหรียญนั่นเองนะคนถ้าใครสนใจแอปนี้นะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันเนาะใต้ล่างคลิปเนาะกับช่องคำอธิบายนะคนประมาณนี้เลยเหรียญก็เก็บตรงนี้ก็เก็บได้นะคนนี่กดเก็บเลยนะคนนี่ ทุกคนพอเราดูโฆษณาจบนะคนก็กดปิดไปได้เลยเนาะนี่ได้รับมาอีก100เหรียญนะคนแล้วก็ถ้าใครอยากจะรับอีก88เหรียญนะคนก็ให้ดูวิดีโออีกทีนึงเนาะแต่สำหรับผมยังไม่ดูแล้วกันออกก่อนนะทุกคนและเหรียญมันก็จะมาสะสมตรงนี้นะคนนี่ชั้นตรงนี้เนาะเขากดเข้าไปนะคนนี่เหรียญมันปรับอยู่นะคนวันนี้ผมได้มา 8,000 นะคนผมนั่งอ่านมังงะเล่นนะคนประมาณนี้เลยตรงนี้ก็มีกิจกรรมเขาด้วยนะคนก็มีเยอะอยู่นะคนถ้าใครจะถอนเงินนะคนก็ให้มาตรงนี้เนาะนี่มันจะมีคำว่าถอนอยู่นะคนแล้วก็บันทึกเนาะ กดเข้าไปหนึ่งที่ มีโฆษณามาอีกแล้วคนโฆษณา <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคนเดี๋ยวผมตัดคลิปออกให้ละกัน ทุกคนพอเรากดถอนเข้ามานะคนมันจะเจอในหน้านี้เนาะมันจะมีทุกคน True Money Wallet นะทุกคนแล้วก็ PayPal แล้วก็ค่าโทรนะคนตอนนี้ผมมีอยู่ 103 บาทนะคนผมต้องไปหาเพิ่มมาอีก47 บาทนะคนเพื่อถอน150เนาะแต่ว่านะคนใครที่สมัครมาใหม่นะคนมันจะมี10 บาทด้วยนะคนแล้วก็ใช้คะแนนนิดเดียวนะคนประมาณ 25,000นะคน10 บาทเนาะมันจะมี10 บาทอยู่สำหรับใครที่ดาวน์โหลดใหม่นั่นเองนะคน สำหรับของ True Money Wallet นะคนจะมี150 บาท250 บาทแล้วก็500 บาทนั่นเองนะคนแล้วก็มันจะมีของ PayPal เนาะนี่เลย100 บาทนะคนแล้วก็200 บาทนะคนประมาณนี้เนาะแล้วก็ค่าโทรนะคนนี่เลย ค่าโทรก็จะมี100 บาทกับ200 บาทนะคนประมาณนี้เนาะ สำหรับนี้ ตรงนี้ผมยังจะไปอ่านมังงะเพิ่มนะคนเพื่อมาถอนเงินนั่นเองนะคนแอปนี้ได้จริงแน่นอนนะคนผมถอนมาแล้วนะคนประมาณนี้เนาะ ก็กดกลับไปนะคนนี่เลยเนาะ เหรียญของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคนรายได้ทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้นะคนนี่ตรงนี้ก็ถ้ามีเพื่อนนะคนให้กรอกรหัสคำเชิญก็กรอกได้นะคนประมาณนี้เนาะแต่ตรงนี้ผัดไปก่อนนะคนหรือใครนะคนที่อยากจะ ได้เหรียญเร็วๆนะคนถ้าใครอยากจะได้เหรียญเร็วๆจากแอปนี้นะคนให้มาตรงนี้นี่เสนอนะคนกดเข้าไปหนึ่งที่เนาะนี่เลย ทุกคนมันจะมาโผล่ในหน้านี้นะฮะทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมานะคนนี่เลยนี่ มันจะมี quest นะคนหรือภารกิจนั่นเองนะคนเราสามารถมาทำภารกิจพวกนี้ได้นะคนนี่เลยเนาะ ก็ได้มา500,000กว่าก็มีนะคนแนะนำนะคนถ้าใครจะอยากได้เหรียญเร็วๆนะคนหาแต้มที่มันน้อยไว้นะคนแล้วก็เล่นแป๊บเดียวนะคนมันเป็นการดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะคนประมาณนี้เลยสำหรับตรงนี้ ไป ลองเอาไปศึกษากันดูนะคนตรงนี้เนาะมัน มีเหรียญน้อยเหรียญมากทุกคนเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูเนาะ นี่เลย เดี๋ยวรอมันแป๊บเดียวนะคน กดปิดไปก่อนนะทุกคนตรงนี้ ปิดไปก่อนเนาะนี่เลยทุกคนนี่ มันจะมีการดาวน์โหลดแอปทุกคนนี่อู้ได้1 ล้านเลยทุกคน <laughs> แต่ quest มันน่าจะยากนะทุกคนผมคิดว่าเนาะก็ไม่เป็นไรทุกคนไปหาทำไอ้พวกที่มันน้อยๆอ่ะทุกคนนี่พวกเนี้ย 3,000 8,000 อย่างเงี้ยทุกคนมันจะได้เร็วกว่าเนาะ เรากดเข้าไปดูได้นะคนกดคลิกเข้าไปเนาะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยนะคน <laughs> ก็ไม่เป็นไรทุกคนใครอ่านออกก็เอาไปเล่นดูนะคนประมาณนี้เลย เหมือนอย่างเงี้ยทุกคนนี่เกมไก่อย่างเงี้ย 4,000 เหรียญน่ะเล่นให้ถึงเลเวล10เองนะคนก็คือ เราดาวน์โหลดเกมไปคนเล่นถึงเลเวล10มันก็จะได้รับ 4,800 เหรียญเลยนะคนนี่เลยเนาะอันนี้ก็เลเวล10นะคนอันนี้เลเวล15นะคน ประมาณนี้เลยเนาะเลเวล25 15 20นะคนก็มีเยอะนะคนลองเอาไปเล่นกันดูนะคนแอปนี้เนาะหรือใครไม่อยากดาวน์โหลดนะคนก็สามารถ ไปอ่านมังงะได้นะคนตรงนี้เนาะนี่มีนิยายนะคนนี่ก็มีมังงะให้อ่านเยอะแยะนะคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านข่าวนะคนนี่เลยเนาะก็ให้เลื่อนลงมานะคนแล้วก็คลิกเข้าไปในข่าวในข่าวหนึ่งเนาะกดเข้าไปปุ๊บเนาะ มันจะมีวงล้อตรงนี้นะคนมันหมุนอยู่เนี่ย ตรงนี้นะคนมันจะสะสมเหรียญนั่นเองนะคนแล้วก็ขยับมันอย่างเงี้ย ขยับไปขยับมานะคนวงล้อมันก็จะหมุนประมาณนี้นะคนแล้วก็ รับเหรียญนั่นเองง่ายๆนะคน เดี๋ยวผมจะ หา ตรงที่มันสำคัญก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวกดกลับก่อนนะคนว่ามีอะไรอีกนะคน ถุงทองพวกนี้ก็รับได้นะคนนี่แต่ว่าตอนนี้มันยังรับไม่ได้อยู่เนาะนี่ เห็นนะ นี่ทุกคนมันนับเวลาอยู่ที่ผมรับไปนะคน ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อน ตรงนี้ก็ประวัติการ เชิญเพื่อนของเราทุกคนมีใครบ้างที่ใส่ลิงก์เราหรือโค้ดเรานั่นเองนะคนนี่ก็สามารถมาดูได้นะคนนี้เลยเนาะ นี่ ก็ได้รับแบบนี้นะคนนี่ 7,500นะคนแล้วก็มี10,000นะคนแล้วก็12,500นะคนประมาณนี้เนาะ login ถึง3วันนะคนเพื่อนๆ login ถึง3วันนะคนแล้วก็จะได้รับพวกนี้มานะคนประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนเราเล่นนะทุกคนประมาณนี้ก็กดกลับไปนะคน สามารถเอาไปเล่นกันได้นะคนแอปนี้แอปฟรีนะคนสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะคนประมาณนี้เลยนะคนโอเคนะคนสำหรับแอปของ Catfin นะทุกคนถ้าใครสนใจนะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไปให้ละกันเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ see you.